คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้อาจเป็นยังไงบ้าง เขายังอยากจะมีคุณในชีวิตค่ะหรือคุณกับเขานะคะเคยวางแผนอะไรด้วยกันในอนาคตนะคะในการลงหลักปักฐานในการที่จะพัฒนากันเป็นครอบครัวเป็นคู่รักหรือแม้กระทั่งการแต่งงานเขายังมองว่าคุณเป็นเป็นเป้าหมายของเขาที่เขาอยากจะพัฒนาให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะเขาอาจจะเคยแบบ ไป เจอใครต่างๆนานามากมายนะแต่เขาก็รู้สึกว่า มันไม่มีใครอ่ะเหมือนคุณที่จะแบบสุดท้ายท้ายสุดคืออยู่เคียงข้างกันนะคะเป็นคู่ชีวิตกันเนาะบางคนอาจจะเคย plan นะคะในเรื่องของการวิวาห์กันมาแล้วด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะนะคะ No one can replace you ไม่มีใครแทนที่เธอได้ที่ในใจของฉันยังคงเป็นที่ของเธอเสมอคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สนใจคงบางคนที่ห่างเหินกันไปอ่ะ เออเขาคงมีคนอื่นไปแล้วล่ะ ก็บอก ไม่อ่ะ ที่ตรงนั้นอ่ะในใจอ่ะมันก็ยังเป็นเธออยู่ก็ก็บอกไว้ก่อนเนาะนะคะ บางเคสบางกรณีนะคะอาจจะมีอาจจะอาจจะมีเหมือนกันที่แบบว่า เอาใครเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ไปละ แต่ในใจตรงนั้นอะส่วนลึกอะมันก็ยังมีความพิเศษบางอย่างที่ คุณไม่เหมือนคนอื่นนะคะในชีวิตเขาอืม เขาเสียใจค่ะนะคะกับสิ่งที่เคยทำไว้กับคุณบางคนก็เป็นคนที่ทำให้แบบความ รักเนี่ยครั้งเนี้ย มันพังทลายกับมือของเขาเองบางคนแพลนกันแล้วด้วยว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันแต่มันต้องจำเป็นต้องมันจำเป็นต้องจบลงหรือพังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะหรือถ้าไม่ได้เป็นเคสที่พังกันไปแล้ว เขาก็คงรู้สึกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ต้องสะดุดเนี่ยนะคะ มันคงเป็นอะไรที่เศร้ามากสำหรับเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปเนาะอืมแล้วทุกครั้งเวลาที่เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะเขาก็รู้สึกผิดนะคะเช่นกันไม่ใช่น้อยบางคน คุณอาจจะร้องไห้และเสียน้ำตาเพื่อเขามาเยอะด้วย แล้วเขาก็รู้สึกแบบ แย่เหมือน ฉันเป็นคนรักที่ไม่ดีอ่ะเออ Wanna kiss you so much อยากจูบมาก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 เหลือเกินมากมาก บางคนก็อาจจะเคย จูบกันมาละคิสกันมาแล้วนะคะและคิดถึงรอยจูบนั้นรอยจูบพิษนั้นอะนะคะ หรือถ้ายังไม่ได้คิสก็อยากที่จะคิสนะคะอ้อบางคน ถ้าเคสที่มันแบบสะดุดสะดุดอะเนาะ ก็อยากที่จะแบบ หันหน้าเข้าหากันน่ะ เออ ปรับความเข้าใจอ่ะเพราะกว่าจะคิสกันก็ต้องหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมก่อนจะไปถึงปากเนี่ย ก่อนที่ปากจะชนปาก หน้าต้องชนกันก่อน <laughs> ต้องหันหน้าเข้าหากันก่อนนะคะ อืมเขาอยากเจอคุณค่ะ meeting นะคะ อยากพบอยากพูดคุยอยากเจออยากหาทางประนีประนอมหรืออยากตกลงอะไรกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออแล้วก็ช่วงนี้ใครไม่รู้แต่ละวันเนี่ย ประชุมทุกวันเลยอะ <laughs> นะคะ คนที่อยากเขาอยาก meeting คนที่เขาอยากเจอประชุมอะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะปรึกษาหารือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ Last night I dream of you เมื่อคืนฉันฝันถึงเธอ จริงเปล่าไม่รู้ <laughs> เขารู้ค่ะว่าเขาเป็นคนผิด เขาเคยทำไว้ไม่น่ารักกับคุณนะคะ เออ ไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ว่าไอ้การที่จะมาขอโอกาสหรือสารภาพผิดสักครั้งมันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนกันเนาะที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดนะคะไพ่ใบเดิมเลยค่ะ No one can replace you ไม่มีใครแทนที่เธอได้ในใจฉันนะคะที่ในใจที่แสนพิเศษยังคงเป็นที่ของเธอไพ่ซ้ำนะคะเหมือนเคยเกริ่นไปว่าถ้า deck นี้มีไพ่ซ้ำขึ้นมาอันนี้คือเป็นเซตที่ mock up ก่อนที่จะขายจริงฉะนั้นตอนที่เขาส่งมาให้มันจะมีไพ่ซ้ำอยู่แต่ตัวที่ที่ขายไปอ่ะจะเป็นไพ่ครบนะคะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดใบแสดงว่าเขายังเห็นคุณสำคัญนะและคุณพิเศษมากไม่มีใครมาแทนที่ของคุณได้ที่ยังคงอยู่ในใจเขา